รู้สึกยินดีและก็ภาคภูมิใจทุกๆครั้งค่ะ ที่มีโอกาสได้แบ่งปันสู่พี่น้องนะคะ ได้บอกเรื่องราวของอูตอนกับทุกๆคนที่เราพบนะคะ ก็จำได้ว่าวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ได้มีโอกาสไปที่ มหาวิทยาลัยจันทร์เกษม ก็ได้พบกับท่านนายพลคนขอนแก่นนะคะ ได้ฟังวิสัยทัศน์ท่าน ก็ชื่นชมท่านมากค่ะ ในเรื่องของการที่จะช่วยสร้างชุมชน กลุ่มอูตรอนเนี่ยนะคะ ให้สามารถถือครองสินทรัพย์ ช่วยผู้คนในสังคมนะคะ กลุ่มรากหญ้าได้มีโอกาสร่ำรวยอย่างเท่าเทียมเสมอภาค พี่ตาชื่นชมท่านแล้วก็มองเห็นว่า ท่านเป็นไอดอลแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจพี่ตานะคะ และยังมีอีกหลายๆท่านค่ะ ที่ได้ไปพบเห็นก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราค่ะ ค่ะ พี่ตาก็มองเห็นอะไรในอูตอนนะคะ มันก็คือโอกาสล้วนๆเลยทีเดียวค่ะ สิ่งที่พี่ตามองเห็น เอ่อ เป็นโอกาสแรกๆเลยเรื่องของการเรียนรู้ค่ะ ค่ะ ด้วย ด้วยวัยเกษียณอย่างพี่ตานะคะ เกษียณมาแล้ว สิบ ปีเนาะ เราไม่มีความรู้ในเรื่องของสินทรัพย์ดิจิตอลค่ะ เข้ามาฟัง เราก็ฟังแบบงงๆเนาะ ใสๆเลยทีเดียวค่ะ ก็จำได้ว่าวันนั้นได้ฟังแล้วเราก็ยังไม่ ไม่ ไม่ทราบนะคะ ไม่ทราบว่า เอ้ย มันคืออะไรก็ยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ดี จนกระทั่งเปิดคอร์สเรียนรู้ทุกคอร์สนะคะ พี่ตาก็ไปเรียนคอร์สจับมือเรียนกับเซียนคริปโตที่เอ่อภูตะลึงค่ะ แล้วก็เราก็เก็บเกี่ยวความรู้ ในทุกๆครั้งที่เราเข้าคอร์สนะคะ แล้วก็เข้ามาเรียนรู้ในห้องออนไลน์เนี่ยค่ะ ทำให้เรามีความรู้เพิ่มขึ้น แล้วก็ มั่นใจเชื่อมั่นในสิ่งที่ท่านนายพลนำอูตรอนเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยค่ะ ทำให้เรามั่นใจแล้วก็ไปแบ่งปันกับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆเข้าร่วมเรียนรู้ด้วยนะคะ ทำให้เราน่ะเอ่อมีสายงานมีทีมงานค่ะ อันนี้ก็เป็นการเปิดโลกทัศน์ ให้กับผู้สูงวัยแล้วก็หลายหลายคนนะคะที่เอ่อมีอะไรอะไม่ได้มีความรู้ด้านนี้ค่ะ เพื่อนๆก็เข้ามาศึกษาเรียนรู้ก็ก็ทำให้เราจับมือเดินไปด้วยกันนะคะ ก็เป็นทำให้เรามีอะไรอะ ฟังนายพลท่านวันแรกท่านก็บอกว่าที่นี่มีแต่คำว่าเรียนรู้ไม่มีคำว่าหลอกลวงนะคะ ไม่มีอะไรที่มันจะหลอกลวงเลย เราก็ทึ่งแล้วก็เอ่อ มันจริงเหรอ แล้วร้อยเหรียญเปลี่ยนชีวิตได้จริงเหรอ นั่นแหละค่ะ ทำให้เราพาตัวเองนะคะ ศึกษาเรียนรู้แล้วก็บอกว่าเออถ้ามันสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตผู้คน เปลี่ยนชีวิตเพื่อนๆ ที่ณ โควิดช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ ทุกคนก็ลำบากกันเป็นแถวเนาะจะออกไปทำงานจะไปไหนก็ไม่มีค่าน้ำมันรถค่ะก็ทำให้เราอ่ะเออดึงน้องๆนะ กลุ่มรากหญ้าที่เป็นขับรถวินมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยค่ะพี่ตาก็ชวนนะบอกว่าเข้ามาศึกษาแล้วมาฟังก่อนนะคะร้อยเหรียญแค่นั้นเองเนี่ยค่ะทำให้พี่ตามองเห็นโอกาสตรงนี้แล้วก็สิ่งสำคัญพี่ตาได้มีโอกาสไปทัศนศึกษา ที่เวียดนามกับ ผู้นำระดับสูงค่ะหลายๆท่านนะโดยโดยท่านนายพลนำทีมไปนะคะไปดูไบ ไปดูออฟฟิศสำนักงานใหญ่เราก็ยิ่ง เพิ่มทวีคูณความเชื่อมั่นมั่นใจนะคะเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ ตลอดช่วงของการทัศนศึกษานะคะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ล้วนๆจริงๆค่ะ จำได้ว่าเดินไปไหนเนี่ยท่านนายพลเนี่ยก็จะให้ความรู้ให้แง่คิดดีๆให้ข้อคิดดีๆนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันมันมีคุณค่ามากๆเลยค่ะพี่ตาก็ว่าเราด้วยวัยเจ็ดสิบอย่างเราเนี่ยเรายังสามารถที่จะเข้ามาร่วมเรียนรู้ตรงนี้ด้วยได้นะคะก็เป็นอะไรที่ก็ภูมิใจค่ะที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งและโอกาสที่สองค่ะในเรื่องของการ โอกาสทางอะไรคะเราเรียนรู้แล้วเรามั่นใจแล้วเรายังได้มีแผนมาวี่เนาะทำให้เราอ่ะมามาขยาย เป็นโอกาสในการสร้างรายได้โอกาสทางธุรกิจให้กับตัวเราให้มีงานทำนะคะด้วยผู้สูงวัยอย่างเราเอ่อเจ็ดสิบแล้วใครจะมาจ้างเราทำงานใช่ไหมคะแต่เราสามารถมีงานทำสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองสร้างรายได้ให้กับครอบครัวแล้วมันเป็นการเราไม่ต้องลงทุนซ้ำๆอีกเลยนะคะแค่ร้อยเหรียญเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆพี่ตาก็เข้ามาเอ่อศึกษาเรียนรู้แล้วก็ เอ่อเชื่อมั่นแล้วก็ เรียนรู้จากประสบการณ์จริงของเราจริงๆนะคะ นอกจากนี้ตอนที่พี่ตาซื้อร้อยเหรียญเท่านั้นนะคะลงลงทุนซื้อไว้ซื้อครองไว้แค่ร้อยเหรียญนะวันนี้ค่ะเราทำงานเราก็สามารถถือครองได้ร่วมเกือบ แปดหมื่น แปดหมื่น ULX อันนี้ก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยค่ะพี่ตาก็เรียกว่ามันสามารถ สร้างรายได้ให้กับเรานะคะ สามารถขยายต่อยอดเป็นธุรกิจให้เราได้ด้วยนะคะ ส่วนโอกาสสุดท้ายค่ะโอกาสที่สามนั้นคือโอกาสทางสังคม ได้มีโอกาสมาเจอเพื่อนๆนะคะกัลยาณมิตรที่ดีนะคะอยู่ในสังคมอุตรอนสังคมของคนดีนะคะของของการแบ่งปันโอกาสช่วยเหลือกัน ทุกครั้งที่เข้าไปที่รังสิตหรือเข้าไปที่ ภูตะลึงนะคะ ก็เจอกันพี่ๆน้องๆ ซึ่งเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน หลากหลายด้วยวัยวุฒิด้วยคุณวุฒิ ด้วยอาชีพนะคะ แต่เราก็มารู้จักกันให้เกียรติกันทักทายกันรักกันนะคะ อบอุ่นเป็นกันเองมากๆค่ะ อันนี้ก็พี่ตาก็ชอบชอบกับสังคมอูตรอน โดยมีท่านนายพลนะคะ เป็นผู้นำ ระดับสูงของเราค่ะ ก็ สังเกตได้จากทุกท่านนะคะ มีความสุขแล้วก็มีสีหน้าที่อิ่มเอิบ เรียกว่าทุกคนที่เข้ามามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และด้วยความความอะไรอะคะ ความความหวังของเรานะคะ แล้วก็ความฝันของเรา พี่ตาเชื่อมั่นใจค่ะ ว่าฝันของเราเป็นจริงได้อย่างแน่นอน มีอนาคตที่สดใส ก็อยากจะเรียนกับทุกท่านว่าไม่ว่าจะเป็น เอ่อท่านเอ่อพี่ๆน้องๆที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะ ที่เข้ามานานแล้วนะคะ ก็อย่าห่างอย่าห่างหายไปนะคะ จากห้องประชุมแห่งนี้นะคะ ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกัน และสำหรับคนใหม่ที่เข้ามาก็เป็นโอกาสของท่านเลยจริงๆนะคะ โชคดีพี่ตาเชื่อว่า ทุกท่านน่ะในห้องนี้โชคดีมีบุญแล้วสำหรับตัวเอง มั่นใจค่ะว่าตัวเองโชคดีมีบุญนะคะ ที่เข้ามา เรียนรู้ร่วมเรียนรู้นะคะได้ก้าวเดินไปด้วยกันทุกท่านสามารถที่จะขึ้นตำแหน่ง นะคะ เท่าเทียมได้กับรุ่นพี่ไม่ยากค่ะ ทุกท่านก็ เรียนรู้นะคะ ไม่หยุดที่จะก้าวเดินนะคะ สามารถพิชิตตำแหน่งได้แน่นอน แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดค่ะ พี่ตามั่นใจว่า ยิ่งเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะคะ ทุกท่านจะหลงรักอูตอนเฉกเช่นเดียวกับพี่ตา ค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่าน ธีรพล พี่ตาคืนใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณพี่ตามากนะครับเป็นบุคคลที่น่าชื่นชมนะครับแม้อายุจะเลยเกษียณราชการแล้วนะครับแต่ว่ามีไฟ ในการทำงานนะครับแล้วก็ที่ผมเห็นเนี่ยน่าชื่นชมเลยก็คือพี่ตาเนี่ย จะดูแลสมาชิก ทีมงานอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับจน มีสมาชิกหลายท่านเนี่ย